พี่ครับ นี่ช่องอะไรครับ
ครับ
OVP เว้ย โอ้
สวัสดีครับ ผมโอวันตินครับ วันนี้เรามาถ่าย vlog กันนะครับทุกคน
What the fuck?
นี่ครับ เรามีเพื่อนครับ แล้วก็มีน้องปั้นครับนะครับ มีวอสครับวอสวอสแล้วก็ปูนครับนะครับกูกะว่าจะด่าไอ้วอสแค่คนเดียวแล้วเรื่องปัญญาอ่อนนะครับเป็นก็ด่านะครับ ผม วันนี้ครับเราพาทุกคนมาที่ที่อะไรนะเขาเขาเขาชื่อว่าอะไรวะ
ธรรมชาติโอชา
ธรรมชาติโอชานะครับ มันเป็นจะเป็นเกี่ยวกับแบบร้านคาเฟ่แล้วก็ restaurant ครับตรงนู้นนะจะเป็น restaurant นะครับ
บังทำไมกลัวอะไรวะ
ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่มองเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นหรอกนะเหตุผลที่เรามาในวันนี้นะครับ เรามาถ่ายงานช่วยน้องปั้นนะครับนะนะครับ แต่ว่าคือมันเหมือนเราได้มาเที่ยวด้วยครับบรรยากาศดีมาก เอ้ยแล้วคือแบบว่างานพวกมึงก็ไม่ถ่ายกันแล้วเออเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย concept ของ vlog นี้กันนะครับ ทุกคนว่าอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมมันเป็น vlog ของเดือนสิงหา มันเป็นเราจะทำเป็นเดือนๆหรอใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปถ่ายงานก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนะจ๊ะ ไป let's go วินาทีแห่งชีวิต นายดิน ได้เต้นเพลงเพลงหนึ่งจำได้ว่ามันจะมีช็อตเด็ดอยู่ตรงแรกนะครับทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ผมพามาแอบถ่ายเอ้ยนะ คลิปนี้ โอ้โห ดินดินหมอลำอ่าและเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาดูช็อตเด็ดครับ อ่ะ เรารอดูกันอันนะเวทีอันนั้นโอ้นี้ช็อตเด็ดอีชาโอ้ช็อตเด็ดกีฬาแปมนี่ครับ มีพี่จูนขำอยู่ด้านหลัง อุนโดโดจอแม่งอย่างกับบุญลีเรามีเพื่อนคนอื่นครับ ให้กำลังใจอยู่เต็มที่ครับ อันนั้นอันนั้นเราดูหน้ากรรมการมั้งครับ อึ้งอึ้งสิครับ ไม่เคยมีขายขำขนาดนี้ อึ้งสิครับ กรรมการ
เดี๋ยวยังไม่ได้อัดบทให้กูเลยนะ
อ๋อเป็นแบบเลิกกันอ่ะเรื่องไงเราเลิกกัน
ซ้อมบทกันอยู่อะไรกัน
ถามว่ากูชอบใส่ไหมชอบ
สบายมากทุกคนไอ้นี่คือขาผมนะแล้วคือแบบนอนดูบรรยากาศคือตรงนู้นยังมีอีกนะ ยังมีแบบทั่วเลยนะครับ ก็จริงๆวันนี้เนี่ย เรามาขอสถานที่นี้ไว้แล้วนะครับ อืม เจ้าของก็ใจดีมาก ถือว่าเป็นการโปรโมทให้เขาไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ vlog รายเดือนนะครับ เราก็จะถ่ายเดือนละสองคลิป งงปะสองคลิปแต่เอามาลงมาในคลิปเดียวอะเราเราจะถ่ายวันที่หนึ่งกับวันที่สองอะไรเงี้ยแล้วเอามาตัดสลับกันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะงงนะ เราก็จะติดวันไว้ให้
ใช่ใช่อยากเป็นคนจนต้องกินพิซซ่าก่อนถึงจะถึงจะต้องเสียเงินเป็นคนจนได้ แล้วก็ไปขอทางได้เลย
เราต้องบอกอย่าเป็นคนรวย
อยากเป็นคนรวยไม่อยากเป็นคนจนอะไรล่ะ
เอาโอเค พิซซ่าคนจน
ซึ่งผมคิดโปรเจกต์นี้เพราะว่า เอ่อ เหมือนแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับในการทำคลิปนาน <laughs> นะครับ ก็เลยอยากจะทำแบบเป็นอัปเดตชีวิตไปในตัวด้วย <laughs> นะครับ นี่ไปไหนต่อ ตอนนี้ตอนนี้ลอยดาแล้วเดี๋ยวเราไป
เรา
ถ่ายฉากอื่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันอีกทีเนาะ
เมื่อเพื่อนๆเล่นเกมกันครับ
เพื่อนๆครับช่วยกูด้วยครับเพนมา มันจะฟาดก
คีปมันน่ะอย่ามายุ่งกับป้อมกูนะมึงออกไปเลย
ู
มึงมันน่าเกลียด
มึงมันจะเอ็กคาลิเบอร์
ถ่ายรูปถ่าย Video ถ่าย Video
ไอ้เหี้ย
กูได้ได้
นี่ครับ เนี่ยมันมากเลยอ่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูเอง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 
นี่ครับ
อ่าเหี้ยกูหลบเอง
กูคือตำแหน่ง
ตาย
นี่คือคนที่ดวงดวงที่เก่งที่สุดนะครับ ก็อย่าลืมมาดูดวงได้ครับ คิดครั้งละสองร้อยยี่สิบ
เอ้ยกูรำคาญอีตัวเนี้ยเก็บมันที
นู่นครับ ย้ายไปดูเพื่อนนะครับ
เอ้ย
โอเค ไป
นั่งไหม
ใน สามสองหนึ่ง action อ่าปูนวิ่งวิ่งไอ้ปูนวิ่งหน่อย สะกิดสะกิดก่อนสะกิดก่อน อาจะหันไปหน่อย นี่แบบเท่ๆ เออโอเคพัดแล้วตอนนี้ครับเราเหลือฉากสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาแบบเที่ยงยี่สิบสี่ แล้วพอเราถ่ายฉากสุดท้ายเสร็จเราก็คง ไปถ่ายรูปต่อแต่ว่าเราจะกลับ ถ่ายรูปเล่นต่อแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็กลับกลับบ้านเราก็จะไปเดินเซ็นทรัลต่อแล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศที่เพื่อนๆเราร้องเพลงกันนะจ๊ะ ไป
ห้างสอนเรื่องคาราโอเกะตรงไหน
ไปถ่ายกัน
ตรงสี่ปะ
ไม่เทาแต่นนท์น่ะลอยเลยหน้าลอยอย่างเดียวตัวหา
นี่ครับ ทุกคนครับ ผมจะถ่ายหน้าไว้นะครับ สักขีพยานทุกคนครับ
กูไม่เอา อุ้ยสีอย่าง
นี่นะครับ
ตอนนี้เราเลิกกองกันแล้วครับตอนนี้ครับเราก็จะถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ไปเซ็นทรัลต่อนะไม่รู้จะอธิบายซ้ำทำไมไอ้นี่
เฮ้ย
ค่อยไปเอาเอ้ยบุ้ง
โอ้
ไปครับ
คนละบุ้ง
<laughs> ขอ ไม่ใช่ผักบุ้งซะหน่อย อันนี้ก็คือฝั่งของครอบครัวปูนนะครับญาติญาติปูนแล้วก็พ่อแม่ปูนนะครับนี่นี่เราถ่ายอย่างนี้วันนี้เราต้องบอกก่อนนะว่าเรามาออกกองเนี่ยเฮ้ยเราต้องบังบังทิศทางลมก่อนบังทิศทางลมคือวันนี้เรา มาแบบว่ามาถ่ายเนี่ยถึงนนทบุรีใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าขับรถกันมาเองนะแต่ว่ามีพ่อแม่ปูนนะครับขับมาให้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้นั่งรถพ่อแม่เพื่อนตัวเอง
ใช่เรา เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ใช่ครับได้นั่งรถพ่อแม่เพื่อนตัวเองไงแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะถ่ายเป็น insert นะครับแล้วก็ตอน insert ร้องเพลงตอนท้ายด้วยนะครับสำหรับของวันนี้นั่นเอง นะครับ
บอกเลยว่าวอลร้องเพลงเพราะมาก
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปลองฟังกันดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันได้
เออเดี๋ยวรอรอดูคาราโอเกะครับ
ใช่ครับลองคอมเมนต์กันได้ว่าวอสเสียงดีหรือเปล่านะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน
โจโจ
นี่ครับลิสาวอครับ วันนี้เราได้เจอตัวจริงด้วยครับ
สดๆเลยนะคะ
สดๆเลยนะครับ นะครับ นี่ครับได้รับความไว้วางจากโทรศัพท์มิวสิกเมื่อกี้ ลิสาวอตัวจริงอยู่ตรงนี้ อะไรวะเนี่ย
เราจะมารีวิวชานมไข่มุกกันนะครับ อุ้ย มึงเป็นอะไรเนี่ยคุณรีวิวชานมไข่มุกอยู่เนี่ยเพื่อน อร่อยมากครับแต่ผมไม่บอกครับว่าใครซื้อมานะครับเพราะว่า ก็อร่อยครับ ครับวันนี้ ผมมาขายมึงอีกแล้วเหรอ วันนี้ผมมาขายเสื้อกันหนาวนะครับดูครับมาพอดีตัวเลยนะครับใครอยากได้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ บีมกูไม่แท็กมือค่ะได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาดูคนแต่งหน้าครับนี่ครับพี่ตุ้ยคือช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งของภาคเราเลยนะครับ และนี่ครับนี่คือบีมครับบีมกำลังแต่งหน้าอยู่ ชูสองนิ้วเยี่ยมแล้วจะพาไปดูในบรรดาพี่ๆครับไอ้นี่คือ พี่ๆนะครับของเรานะครับและนี่บรรดาเพื่อนๆของเราครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับทุกคนโอ้โห อันนี้ครับเขามีการแจกครับแจกกระบอกแล้วเราจะไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบายครับ Navigator
คู่จิ้นของปรินติ้งนะครับทุกคน
เก็บเอาไว้ดูตอนปีสี่เว้ย
นี่ครับคือสักขีพยานนะครับอ่าชม สักขีพยานทุกคนนะครับนู่นครับฝั่งนู้นเอ้ยนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วนวนวน
มึงอย่าผลัก มึงเป็นใครครับ
พวกมึงเป็นพวกมึงเป็นสักขีพยานนั่นไง
อ๋อได้ได้เลย
นั่นไงสักขีพยาน เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
พี่ให้ถ่ายวันพรุ่งนี้เพราะเดี๋ยวมันต้องออกตั้งที่บันได
เย้จะได้กลับไปทำหน้าที่ก่อน
ไม่พรุ่งนี้เราก็ทำ
ใครไม่พอใจ ใครไม่พอใจพูด
เนี่ยครับ
ใครไม่พอใจพูด
คนนั้นหล่อที่สุดครับคนนั้นนะครับคนนั้นนะครับโอ้โหเกิน วันนี้ครับเราอยู่กับผีหน้าตึกวิศวะ นี่ครับ เหลือพี่นนท์นะครับพี่นนท์หายอีกแล้วพี่นนท์หายอีกแล้ว ไม่ไหวเลย
บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนแอบแอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายครับแอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายครับแอบถ่ายแอบถ่ายครับ แอบ ไอ้เหี้ย นี่นี่มุมนี้ แอบถ่ายครับแอบถ่าย จังหวะแอบถ่ายครับจังหวะแอบถ่าย จังหวะแอบถ่าย จังหวะแอบถ่ายครับจังหวะแอบถ่ายครับ แอบถ่าย จังหวะแอบถ่าย แอบถ่ายก่อนแอบถ่ายก่อน แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายจังหวะแอบถ่าย
โอ้ทำอะไร
แอบถ่ายแอบถ่าย ไปครับ
รอก่อนรอก่อนเพียงพอคนอย่างฉัน เธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกให้ฉันกลับไปพบกับรถคันเก่าเธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขา เธอบอกไม่งั้นจะลืมเธอจะลืมเรื่องเรา เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกว่าฉันจะไปพบกับรถคันเก่า เธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขา เธอบอกให้ฉันต้องลืมเธอต้องลืมเรื่องเรา ก็รถเขามันใหม่